สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนค่ะวันเสาร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนจะให้เด่นรอบเช้า เก้า และ เจ็ด เด่นรอบบ่าย สี่ และ เก้า วันนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาเบิ้ลด้านหน้าพี่น้อง รอบเช้ามา หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า นะคะ ทุกคน หนึ่ง หนึ่ง มาด้านหน้าพี่น้องหลุดนะคะ ทุกคน เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันแต่มาตัวกลับ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เนาะค่ะ รอบเช้ามา เจ็ด รอบบ่ายจะให้ สี่ และ เก้า มา เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เด่นมาเลข สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ บริจาคให้ค่ะพี่น้องรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุด นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าอยากตามต่อวันที่ ยี่สิบสอง ก็ตามต่อได้ ถ้าอยากผ่านก็ผ่านได้พี่น้อง สถิติกะมีเข้ามีหลุดไม่ได้เข้าทุกวัน แล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคน สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ หนึ่ง และ สี่ นะคะทุกคนคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่ค่ะ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด สี่ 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 เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ เด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกคนอยู่ที่ แปด และ สี่ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง สอง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปดเก้าเก้าแปด แปดห้าห้าแปด สี่ค่ะสี่แปดแปดสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สี่ สี่สองสองสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เอาพี่น้องสี่ศูนย์เทียน สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ หนึ่งสี่แปดสี่วันนี้เลขสี่เบิ้ลค่ะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลถ้าสี่ชอบเบิ้ลสี่สี่ก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะมาดูตัวเด่นค่ะทุกคนหนึ่งสี่แปดสี่ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะหนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดแปดสี่สี่สี่แปดกับสี่รอบบ่ายแปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่แปดแปดสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวัน เสาร์อยู่ที่เจ็ดกับสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสอง เลขเจ็ดกับเลขสองนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะเด่นรอบเช้าหนึ่งและสี่เด่นประจำวันเจ็ดและสองเป็น หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะสี่ค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่นะคะทุกคนค่ะ แปดกับสี่รอบบ่ายและเจ็ดกับสองเป็น แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสองสองแปดนะคะทุกคนค่ะสี่ค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่นะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ขามีคู่ไหนที่ชอบบ้างหรือเปล่าเอ่ยชอบก็ตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะพี่น้องเด้อ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนคะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันเนาะพี่น้องเนาะมีสติในการรับชมนะคะทุกคนคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบสองนะคะทุกคนคะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ